วันเนี้ยคืออยากกินอาหารจีนมาก ก็เลยชวนคุณแม่มาทานที่ Canton Paradise จานแรกที่ต้องสั่งคือโจ๊กหมูเด้ง เนื้อโจ๊กที่นี่คือที่สุด มันจะมีความแบบละมุนละมุน แล้วหมูเด้งคือชิ้นใหญ่แล้วก็ปรุงรสชาติมาอย่างดีเลย คือฟินมากทุกคน และก็ขอต่อด้วยบะหมี่หมูแดงแห้ง เส้นบะหมี่เขาอร่อยมากแล้วมันมีความเหนียวหนุบ น้ำซอสที่ราดมาก็คือชุ่มฉ่ำอร่อยเลยค่ะ ไม่พอแค่นั้นขอสั่งเป็นเกี๊ยวกุ้งจัมโบ้น้ำ คือน้ำซุปเขากลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่ม เกี๊ยวกุ้งก็คือกุ้งชิ้นใหญ่ๆโตๆ นอกจากเนี้ยที่ร้านยังมีเมนูติ่มซำ เมนูโปรดของเมลคือกุ้งห่อฟองเต้าหู้ อร่อยมากฟินสุดๆ หรือว่าจะเป็นฮะเก๋ากุ้งขนมจีบหมูก็คือชิ้นใหญ่ไส้แน่น ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ ถ้าใครอยากเติมความเผ็ดขึ้นมาหน่อยแนะนำเป็นเกี๊ยวหมูซอสเผ็ด แต่ว่าจะไม่ได้เผ็ดจนฉุนนะกินง่าย และขอปิดท้ายด้วยซาลาเปาน้องหมูไส้ครีม น่ารักจนกินไม่ลงเลยอะแต่จะบอกเลยนะว่าน้องอร่อยมาก ครีมคัสตาร์ดคือแบบหอมแล้วก็ไม่หวานมากค่ะ ร้านเนี้ยทำให้ลบภาพอาหารจีนจืดๆเลี่ยนๆได้เลยเพราะว่ามันอร่อยมากทุกคน และเขามีหลายสาขามากๆ วันนี้มะเหมี่ยวมาที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น G ใครที่ชอบทานอาหารจีนเหมือนกันเนี่ยต้องไปลองเลยนะคะ